สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่อง รายการพญาปลาพาหลอนนะครับผมความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรามาอยู่กับเรือเก่านะครับหลุมศพ100 ปีนะครับวันนี้จะมาดูเรื่องใหม่นะครับ ว่าจะมีความหลอนอะไรมีครับไปดูนะครับ
ครับเคยลงไปแล้ว
เดี๋ยวจุดขายเรือนี่นะครับ
นะครับ
ผมมาดูจุดสำคัญเลยครับ อันนี้ก็จุดสำคัญเลยนะครับผมเก้าอี้ ตรงนี้ครับ เป็นเก้าอี้ร้อยปีครับผม
ครับ
ก็คือมีคนเคยผูกคอครับ
โอ้ครับผม
แต่เมื่อก่อนนะไม่ใช่ต้นนี้นะครับ เป็นต้น ตะเคียนครับ ก็คือผูกคอ
อืมครับ
ยืนบนเก้าอี้นี่แหละครับผม
เก้าอี้นี่เลยครับ
ก็คือไม่มีใครมาแตะไม่มีใครจับเลยครับเข้ามีกล้าคนกล้าเข้ามาครับเพราะว่ากลัวมาก
ครับ
หลอนจริงๆครับที่นี่ แบบเฮี้ยนครับที่วิญญาณผูกคอตายก็นะครับธรรมดาครับเฮี้ยนมาก
ครับผม
ดูต่อครับนี่นะครับผมเมื่อก่อนนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสุสานนะครับ ไอ้ที่มีรั้วนี่ก็คือออกมาทำเป็นปลูกต้นไม้หมดแล้วครับ เมื่อก่อนก็เป็นสุสาน
ครับ
คนเนี่ยครับ อุ้ยยาวเมื่อก่อนยาวครับแต่ว่าโละ ออกไปเยอะแล้วครับก็ นี่นะครับ ความเฮี้ยนก็คือจุดกลางคืนอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะเห็นคนแบบเดินว่อนเลยครับ
ครับ
เดินว่อนบางทีเห็นคนลอยคออยู่ในน้ำอย่างเงี้ยครับ เดินขึ้นมาแล้วก็หายไปเลยครับประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ธรรมดาของคนที่ วิญญาณที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดนะครับ